สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Ford Ranger เอ็ม ซี นะฮะ ติดตั้งกันชนท้ายออฟโรดนะฮะ เป็นกันชนท้ายจากค่าย Jungle นะครับ นี่ฮะ รุ่น J สองสี่หนึ่ง นะครับ เราจะเห็นว่ากันชนท้ายออฟโรดของ Jungle จะให้อุปกรณ์มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูที่เจาะมาเพื่อใส่เซ็นเซอร์เดิมนะครับ ห่วงลากโอเมก้านะครับ ให้มา สอง ตัวเลยนะครับ พร้อมกับหัวบอลภายใต้แบรนด์นะครับ นี่ฮะ Jungle นะครับ น็อตยึดนะครับ ครบสูตรนะครับ พร้อมกับนี่ฮะ ไฟส่องป้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ นี่ครับเป็น แอล อี ดี นะฮะ ไม่ร้อนนะครับ เซ็นเซอร์ยังคงทำงานปกตินะฮะ โอเมก้าได้มาครบแบบนี้ฮะ ภายใต้แบรนด์ Jungle ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น tow bar นะครับ สามารถลากได้นะครับ การติดตั้งนะครับง่ายๆเลยนะครับ ขันน็อตเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับ ด้านบนเราจะเห็นว่ามีน็อตยึดอยู่นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ ขันน็อตสองตัวเองนะครับ เข้าตำแหน่งเดิมไม่ต้องตัดเจาะอะไรเพิ่มเติมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเช็คเซ็นเซอร์นะฮะ หลังจากที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับ ว่าเซ็นเซอร์ทำงานครบไหมนะครับ ยังคงขึ้นหน้าจอไหมนะครับ เนี่ยครับงานสวยเข้ารูปกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะของ Jungle นี่เป็นงานที่แบบเรียกว่างานเกรดพรีเมียมแล้วกันนะครับ แตกต่างจากกันชนออฟโรดทั่วไป ซึ่งราคาประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะครับ อุปกรณ์ครบแบบนี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในตัวรถฮะ เดี๋ยวให้ช่างเดิน เดี๋ยวช่างเดินให้ป๋าหน่อยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะ นี่ครับ เราจะเห็นว่าเซ็นเซอร์นะครับทำงานครบนะสองจุดฝั่งขวามือนะฮะ ปกติแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่ะ ลองดูฮะ นี่ฮะ อ่า นี่ครับ นี่ครับ ครบทุกเม็ดนะฮะ ฝั่งซ้ายมือก็ทำงานเรียบร้อยนะฮะ โอเคนะครับ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่ใช้ Ford Ranger นะครับ สนใจจะติดตั้งนะครับ กันชนท้ายเกรดพรีเมียมนะครับ ภายใต้แบรนด์ Jungle นะครับ รุ่น J สองสี่หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นรูกลมนะฮะ ที่เรียกว่ารูกลมนั่นเองนะครับ รูกลมเป็นยังไงนะฮะ เรามาดูฮะ รูกลมก็เป็นแบบนี้ฮะ ของ Jungle ก็จะมีรูกลมตันและก็รูเหลี่ยมนะครับ ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะครับ ชอบบึกบึนก็ต้องเป็นแบบนี้ฮะ รูกลมนี่ครับ ดั้งเดิมเลยนะครับ งานดีจริงๆครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง สาม ตันเลยทีเดียวเอาไว้ลากได้นะครับ สวยๆฮะ แผ่นเหล็กหนาๆนะครับ ขึ้นรูปด้วย robot นะครับ งานจุ่มสีนะครับ ไม่ใช่งานพ่นสีโดยทั่วไปนะครับ สวยๆแบบนี้ฮะ สนใจทักกันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม